บอสขอนิดเดียวครับ
เมื่อกี้ท่าน
ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับ
ได้กำชับอะไรยังไงบ้างไหมคะ
อ๋อยังนะครับเพราะรายงานท่านเบื้องต้นก่อนท่านก็มีติดภารกิจนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เห็นว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบเรื่องดังกล่าวด้วยครับ
อ๋ออันนี้ก็ทราบเบื้องต้นนะฮะเดี๋ยวคงรอนโยบายท่านนายกอีกทีหนึ่งนะครับ
ผบ.นายตำรวจที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อนไหม
ได้สั่งตลอ
เดี๋ยวต้องรอดูจาก พนักงานสอบสวนของนครบาลก่อนนะว่าเขารายงานยังไงนะครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะกระทบกับ ตรอีกครั้งหนึ่งผบ.เราจะ ดำเนินการยังไงไหมคะเพราะว่า
คือเรื่องนี้เนี่ย
เกี่ยวกับระดับใหญ่เลย
ท่านนายกท่านก็ให้ความสำคัญท่านก็ให้สัมภาษณ์ไปแล้วแล้วว่าจะให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายผมก็จะให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายคือเรื่องนี้ก็สืบเนื่องจากมีการขยายผลมา จากชุดไอ้สปสเนี่ยที่ DDT เนี่ยเมื่อ2 เดือนที่แล้ว แล้วก็ขยายผลแล้วก็มีการขอหมายจับที่ศาลนะครับทั้งหมด23 หมายนะฮะแล้วก็ มีตำรวจ8 หมายพลเรือน15 หมายนะครับวันนี้ก็เป็นการจับกุมตรวจค้นตามหมายจับนะครับ รายละเอียดเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวผมจะให้ทาง ผู้ที่รู้เรื่องดีที่สุดเนี่ยเดี๋ยวพอได้รายละเอียดไปค้นทุกจุดแล้วให้เขาแถลงอีกทีหนึ่งนะครับ
ข้อมูลเบื้องต้นนี่เกี่ยวข้องกับสารวัตรสัวหรือว่าเครือข่ายเมฆรามาไหม
อันนี้ยังไม่ได้ยินนะไม่ได้ยินนะเกี่ยวกับเรื่องของมินนี่นะ
ผบ.เห็นคลิป
คลิปที่ท่านสุรเชษฐ์ไปร้อง
ที่ท่าน รองโจ๊กไปกินงานเลี้ยงกับงานเลี้ยงของมินนี่อะคะ
ยังไม่ได้ดู
ที่เผยแพร่โซเชียลอันนั้น
ยังไม่ได้ดูเนื่องจากเมื่อเช้าก็ประชุมอยู่เรื่องกับท่านนายกอยู่นะไม่ได้ดู
แต่จริงๆแล้วคือการร่วมงานแบบนี้เนี่ยในทางปฏิบัติงานหรือว่าส่วนตัวเนี่ย มันผิดไหม
อ๋อยังนะ ต้องให้ความเป็นธรรมนะเรื่องนี้ต้องมีการสอบสวนและเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ผมว่า คงจะต้องมีการตรวจสอบให้ชัดเจนทุกเรื่องนะครับ ถึงแค่ไหนแค่นั้นก่อนนะครับตามข้อมูลของฝ่ายดำเนินการฝ่ายสืบสวนนะครับสอบสวนนะ
คือปฏิบัติการเมื่อเช้าเนี่ยที่ตำรวจไซเบอร์บุกเข้าไปตรวจค้นที่บ้านของรองโจ๊กเนี่ยคนเขาก็มองไปว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับการ สรรหาการคัดเลือกผบ.ตร.วันที่ 27 นี้
ก็น่า ส่วนตัวผมคิดว่าไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าเป็นการทำงานจากการขยายผลแล้วก็เรื่องนี้ก็ยังไม่ได้เกี่ยวกับท่านรองโจ๊กเกี่ยวกับอาจจะ8 คนอาจจะเป็นลูกน้องท่านนะ
คือณขณะนี้เนี่ย
ต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะ
ไม่ใช่ความขัดแย้งภายในองค์กรตำรวจระหว่างสองนายตำรวจใหญ่ป่ะครับ
คือผมเชื่อว่าไม่นะครับเป็นเรื่องของหลักฐานไปถึงใครแค่นั้นเอง มันมีคดีตั้งต้นอยู่นะครับแล้วก็ไปสอบสวนแล้วก็ขยายผลไป
ผบ.คือต้องขออนุญาตถามผบ.อย่างนี้เลยเนาะว่าพอดีแบบคดีมันต่อเนื่องกันตำรวจเนี่ยคือมีคนเขามองไปว่ามีการหักตัดแข้งขัดแข้งหักขาขัดแข้งขัดขากันหรือเปล่าถึงเล่นกันแรงแบบนี้ที่คำถามที่คนเขาถามกันในโซเชียลขนาดนี้เลยค่ะผบ.
คือขออนุญาตนะทุกอย่างมันเป็นพยานหลักฐานเนี่ยอย่างที่คดีการเสียชีวิตของผู้กำกับ เบิ้มเนี่ย
กับเบิ้มสารวัตรแบงค์
สารวัตรผู้กำกับเบิ้มเนี่ย ก็ตอนแรกก็มีข่าวว่าจะเป็นฆาตกรรมอะไรผมก็ไปตรวจสอบด้วยตนเองแล้วว่าถามจากภาคหนึ่งแล้วก็ไปดูพยานหลักฐานเองก็ไม่ใช่เป็นการฆ่าตัวตายนะครับเบื้องต้นก็สรุปได้อันนั้นก็มันเป็นข่าวลือไปข่าวลือมาทุกอย่างเป็นไปตามข้อเท็จจริงนะครับใครถึงใครเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามข้อเท็จจริงนะครับเดี๋ยวพอตำรวจที่อยู่ในงานใครจะผิด จะละเว้นจะให้การเท็จหรือไม่ก็เป็นไปตามข้อเท็จจริงนะครับทุกอย่างมันเป็นตามข้อกฎหมายก็ต้องให้พนักงานสอบสวนเขา รวบรวมพยานหลักฐานนะครับเราไม่อยากจะพูดก่อนนะครับ
สังคมก็มองไปว่าแบบมาแบบขัดกันเองอะไรเงี้ยผบ.เราในฐานะที่ผบ.เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติณขณะนี้เนี่ยเรา จะชี้แจงหรือว่าจะ
ก็ชี้แจงตามข้อเท็จจริงตามที่มีข้อเท็จจริงอยู่นะครับก็
อธิบาย ค่ะ
ชี้แจงตามนั้นและข้อจริงวันนี้ ไปค้นหลายจุดมากนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอสรุปในช่วงบ่ายว่า มียังไงแล้วก็ขอให้เขารายงานมาก่อนแล้วก็ พนักงานสอบสวนที่เป็นต้นคดีนี้อยู่ที่นครบาลก็ต้องดูว่าเขา ต้องการให้มีการตั้งคณะทำงานสืบสวนสอบสวนในระดับต่อเราหรือไม่นะครับเพราะว่ามันมีเกี่ยวพันหลาย ผู้ต้องหาหลายคนหรือหลายจุดต่างๆเดี๋ยวก็ถ้าเขาเสนอมาผมก็จะพิจารณานะครับ
คือจากข้อมูลเรื่อง8นายเนี่ยครับเส้นทางการเงินมูลค่ามันสูงขนาดไหนครับ
ท่านผบครับ
อะไรนะครับ
เส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับตำรวจ8นายที่อยู่ในข่ายเนี่ย
อันนี้ยังไม่ได้รับรายงานชัดเจนนะเดี๋ยวขอรายงานชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ถ้าเกิดสาวไปถึงตัวท่านสุรเชษฐ์นี่ท่านก็ต้องโดนตรวจสอบด้วยป่ะครับ
ยัง อันนี้ยังไม่ได้ผมยังไม่ได้ข้อเท็จจริงถึงขนาดนั้นเดี๋ยวขอให้ได้รับรายงานให้ชัดเจนก่อนนะครับ
จะเรียกท่าน
ท่านผบครับ
ค่อยเป็น
มาพบเมื่อ
ขอย้อนกลับไป
ค่อยไป
ไหร่ครับเนี่ย
นิดนึงการบุกค้นบ้านบิ๊กโจ๊กครั้งนี้ท่านผบทราบเรื่องก่อนหน้านี้ไหมครับ
คือได้รับรายงานมาเมื่อเช้านะครับแล้วก็บ้านนี้ยังไม่แน่ใจเป็นบ้านใครนะฮะเพียงแต่ว่าต้องการไป จับบุคคลตามหมายจับนะครับอันนี้บ้านใครผมยังไม่ทราบเลย
หมายถึงเพิ่งทราบเมื่อเช้านี้ตอนที่เข้าไปเป็นปฏิบัติการ
นะครับ ก็เขารายงานมานะครับเขารายงานมาเมื่อเช้าว่ามีการเข้าไป
คือ
คือต้องมีคนใหญ่กว่าผบ.ตร.ครับถ้าท่านผบ.ตร.เพิ่งทราบ
อ๋อไม่มันเป็นไปตามหน้างานของเขานะครับเขาก็มีหนังสือขอต้องไปถามข้อจริงกับทาง หัวหน้าชุดนะครับผู้ปฏิบัติการ
ผบ.ได้คุยกับท่านสุรเชษฐ์หรือยัง
ยังไม่ได้คุยนะครับผมก็ติดภารกิจเนี่ย่
คือตั้งแต ที่มีการ
ยังไม่ได้คุย ยังไม่ได้คุยฮะ
ตรวจค้นบ้านเมื่อเช้านี้ก็คือ
ยังไม่ได้คุยฮะ
ต้องเรียกเข้าพบ
ขอบคุณครับ
ต้องเรียกเข้าพบเมื่อไหร่ไหมครับท่าน
ต้อง